ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้อง มี FC ถามมาเพิ่นบอกว่า ทำนาปีแรก หว่านปุ๋ยเดือนหว่านข้าวเดือนมิถุนาเพิ่นว่า ตอนนี้ก็มันก็เข้าสู่กลางเดือนกรกฎามันก็ครบเดือนหนึ่งอะเนาะ ก็เพิ่นบอกว่าเราจะใส่ปุ๋ยสูตรใดดี เพื่อให้มันได้ผลผลิตสูง ให้มันได้ผลผลิตดี ก็คือพี่น้อง คือคลิปเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยกับผมก็ลงไปก็หลายคลิปอยู่เด้พี่น้อง ก็หลายคลิปอยู่นะ แต่ทีนี้มันก็คือแบบ แนวใดล่ะ คือ FC ก็มีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่แม่นบ่ หน้าเก่าหน้าใหม่ที่เข้ามาเบิ่ง เพิ่นก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะพี่น้อง อาจจะไม่ได้ดูคลิปเก่าๆ ก็เลยแบบอาจจะไม่รู้นะ สำหรับ FC ที่ ถ้า FC ที่เป็นขาประจำหรือว่าดูตลอดกะบ่ต้องเบื่อเด้อพี่น้องเนาะ ไม่ต้องเบื่อ ไม่ต้องว่า โอ้ ซ้ำซากให้ลงแต่คลิปเดิมๆ ก็คือมันมีคำถามเข้ามาแบบเรื่อยๆนะพี่น้อง มีคำถามเข้ามาแบบเรื่อยๆเลยว่าใส่ปุ๋ยยังไงดี ใส่ปุ๋ยสูตรไหนถึงข้าวมันถึงจะให้ผลผลิตสูง เขาหว่านเดือนนั้นเดือนนี้ หว่านเมษา หว่านพฤษภาบ้าง หว่านมิถุนาบ้าง หว่านกรกฎาบ้าง คือมันก็หมุนเวียนวนซ้ำๆแบบเนี้ยพี่น้อง ผมก็เลยจักสิ <laughs> ตอบว่าแนวใด ถ้าคอมเมนต์ไปตอบมันก็รู้เฉพาะ รู้เฉพาะ เอิ้นว่าหยัง รู้เฉพาะคำถามนั่นน่ะเนาะ มันก็เลยว่ามันก็เลยเป็นคำถามที่ว่าทำไม เป็นหยังผมทำไมถึงทำคลิปแบบวนๆซ้ำๆแบบนี้นะ ก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง คือมันมี FC เข้ามาถามเรื่อยๆนะ ผมก็จักสิว่าแนวใด มันยังไงล่ะ มันพูดยากอะเนาะ ถ้าเฮาบ่ตอบ หรือว่าถ้าไม่ได้ให้ความรู้เขากะ มันกะแนวใดอยู่ เพราะว่าเราก็ทำช่องเกี่ยวกับการปลูกข้าว ปลูกข้าวนาปีเนาะ คือช่องของผมเนี่ยเน้นเฉพาะข้าวนาปีเด้อพี่น้องเด้อ บ่เกี่ยวกับนาปัง แต่ก็เอาเป็น ก็พอตอบได้พี่น้อง พอตอบได้เพื่อเป็นแนวทางได้ แต่คือถามว่านาปังกับนาปีมันใส่ปุ๋ยต่างกันไหม มันก็มีความต่างกันอยู่พี่น้อง มีความต่างกันอยู่ คือนาปังนี่อาจจะเปลืองปุ๋ยหน่อย แต่นาปีนี่มันบ่ค่อยเปลืองปุ๋ย ส่วนสูตรนี่ ส่วนสูตรปุ๋ยนี่พี่น้อง สำหรับข้าวนาปีนะ สำหรับข้าวที่ใครอยากจะใส่ในช่วงแรกเนี่ย ช่วงที่ข้าวมันยังบ่ทันได้ตั้งท้อง ก็คือช่วงนี้นะพี่น้อง ช่วงนี้จนถึงเดือนสิงหานี่แหละ ก็ข้าวมันก็ยังไม่ตั้งท้องเนาะ สำหรับใครที่สิใส่ หรือว่าไผที่ถามมาก็คือผมก็สิตอบซ้ำๆอีกแหละพี่น้อง ก็คือ จุดประสงค์นี่ เราต้องดูก่อนว่าเราต้องการอะไรจากต้นข้าวในช่วงนี้ คืออย่างเดือนเนี้ยข้าวมันยังไม่ได้ตั้งท้องเลย กรกฎาหรือว่าสิงหาเนี่ย ข้าวมันยังบ่ทันได้ตั้งท้อง เพราะฉะนั้นนี่การบำรุงปุ๋ยหรือว่าการให้ปุ๋ยนี่พี่น้อง เราก็ต้องดูว่าเราอยากได้อะไรจากต้นข้าว อยากให้ต้นข้าวมันเป็นยังไง ก็คือช่วงนี้น่ะ ต้นข้าวมันมีความต้องการสารอาหารที่จะไปสร้างใบ สร้างลำต้น สร้างราก แม่นบ่ คือช่วงนี้มันจะ คือปุ๋ยเกี่ยวกับไอ้พวกไนโตรเจนเนี่ย ไนโตรเจน หรือว่าเกี่ยวกับสร้างรากอิหยังพวกนี้เนี่ย คือมันจะมีความต้องการสูง ส่วนไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ย ไอ้ตัว K นี่ ไอ้ตัว K มันก็มีใช้บ้าง มันก็ต้องการบ้าง แต่มันก็จำนวนน้อยนะพี่น้อง จำนวนน้อยมันไม่เท่ากับไอ้ไนโตรเจนกับไอ้ฟอสฟอรัสแม่นบ่ กะพี่น้องกะเบิ่งเอา ดูเลือกเอานะพี่น้อง เน้นตัวหน้าหน่อย สูงตัวหน้าหน่อย ส่วนจะสูงมากหรือจะสูงน้อยก็ดูหน้างานเป็นหลักพี่น้อง ดูหน้างานเป็นหลักว่าข้าวของเรา ดินของเราน่ะมันมีความอุดมสมบูรณ์สักแค่ไหน ถ้ามันเหลืองแคระแกร็นอิหยัง มันเหลืองมากเลยเนี่ย เฮาก็ใส่ไอ้ตัวหน้าแหน่ ใส่ยูเรียเยอะหลายแหน่ แม่นบ่ แต่ถ้าข้าวเราเขียวอยู่นี่ มันก็สิไปเน้นตัวหน้ามันก็บ่ได้ แม่นบ่ เราก็ลดตัวหน้าลงมาหน่อย พยายามเบิ่ง พยายามดูไอ้ข้าวของเฮาเป็นหลักเลยพี่น้อง คือบ่ต้องไปเชื่อเขาดอกว่า เอ้ย ใส่ตัวนั้นผสมตัวนี้ ใส่ตัวนี้ผสมตัวนั้น ใส่สูตรนั้นดี ใส่สูตรนี้ดี มันก็ดีสำหรับนาเขานะพี่น้อง มันดีสำหรับนาเขาที่เขาทำ แต่เราดูนาเราล่ะ นาเราน่ะ มันดินมันเหมือนนาเขาไหมล่ะ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งตัวนี้ ส่วนไอ้ถามมาบอกว่าสูตรไหนมันสิเหมาะ มันสิเหมาะ อันนี้ผมจะพูดในแนวที่แบบกลางๆนะพี่น้อง ไม่ว่าจะนาดินเหนียวหรือว่านาดินทราย ผมสิเว้าเพื่อเป็นแนวทาง คือไม่ต้องเชื่อผม คือมันอาจจะถูกกับนาบางคน หรืออาจจะไม่ถูกกับนาบางคนก็ได้ เพราะว่ามันดินแต่ละนา แต่ละพื้นที่ แต่ละจังหวัดมันก็มีความอุดมสมบูรณ์บ่คือกันแม่นบ่ บางคนก็ไถกลบตอซัง บางคนก็มีการปรับปรุงดิน ใส่อินทรีย์วัตถุ ใส่ใบไม้ ขี้วัว ขี้เป็ด ขี้ไก่ลงไปแม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็มันก็อาจจะไม่ถูกกับนาบางคน แต่นาบางคนมันก็อาจจะถูก เพื่อเป็นแนวทางนะ สำหรับข้าวในช่วงแรกเนี่ย ในช่วงแรก ในช่วงนี้แหละ ที่ใครสิใส่ปุ๋ยสำหรับข้าวนาปี ก็คือพี่น้อง ผมสิบอกไว้เลยว่า ประมาณ 20-8-8 นี่ก็ได้พี่น้อง ใส่ช่วงแรกนี่ สูตร 20-88 หรือไม่ก็ 18-88 หรือไม่ก็ 16-88 คือ ปุ๋ยนี่ ในนาข้าวเนี่ย ผมสิย้ำอยู่เสมอเลยนะ ไม่ว่าแต่นาดินเสียวหรือว่านาดินทราย ให้ใส่ทั้งสามตัวเลย ใส่ทั้งสามตัวนะพี่น้อง อย่าให้ขาดตัวใดตัวหนึ่งไป เพราะว่าดินในนาปัจจุบันเนี่ยพี่น้อง มันบ่คือสมัยแต่กี้เด้ มันไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนนี่บ่ใส่ปุ๋ยมันก็ได้กินข้าว มันก็งามแม่นบ่ แต่ดินในปัจจุบันน่ะเฮ็ดมาจักรุ่นแล้วพี่น้องลองเบิ่ง คิดเบิ่ง อย่างนาอันเนี้ย ทำนามากี่ปีแล้ว ห้วย บ่แม่นเป็น 100 ปีแล้วมั้งนี่ ตั้งแต่ ห้วย สองสามอายุคนแล้วน่ะ คิดดู สามอายุคนนี่ ใช่อยู่ว่ารุ่นปู่ย่าตายายเรามันไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วมันงาม ก็แม่น เพราะว่าช่วงนั้นน่ะเขาเปิดป่าใหม่ไงพี่น้อง เขาเปิดป่าใหม่ เขาเบิกนาใหม่ ตอนนี้นาแถวนี้มันยังเป็นป่าอยู่ แล้วเขาเบิกใหม่ เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็งามพี่น้อง แต่ปัจจุบันน่ะพี่น้องคิดเบิ่ง เฮาสิไปเปรียบเทียบว่า โอ๊ย สมัยก่อนก็ไม่เห็นใส่ปุ๋ยเลย เขาก็ยังได้เกี่ยว สมัยนี้เราจะไปใส่ปุ๋ยอะไรเยอะแยะขนาดนั้น มันบ่คือเก่าเด้พี่น้อง มันไม่เหมือนเดิมเด้ คือจั่งนาดินเหนียวนี่เขาบอกว่าไอ้ตัวท้ายมันเยอะอยู่ NPK ไอ้ตัว K ตัวท้ายมันหลายอยู่ แต่ความจริงนะพี่น้องได้เอาไปตรวจบ่ มีใครได้ขุดดินในนาไปตรวจไหม ไปตรวจกับไอ้กรมที่ดินหรือว่าไอ้เกี่ยวกับไอ้ เอิ้นว่าหยัง ไอ้เกี่ยวกับตรวจค่าดินน่ะ ได้เอาไปตรวจบ่ ก็บ่ได้เอาไปตรวจ เพราะฉะนั้นพอไม่ได้เอาไปตรวจเนี่ย แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่ามันมีธาตุไอ้ตัวท้ายติดมาด้วย ไอ้ดินเหนียวน่ะ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อเราไม่ได้ตรวจเนี่ย เฮาก็ต้องใส่ทั้งสามโตพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพื่อกันพลาดไงพี่น้อง กันพลาด กันผิดพลาด ใส่ทั้งสามโตเลย แต่นาดินเหนียวเฮาก็ใส่ไอ้ตัว K สุดท้ายก็น้อยลงหน่อยแม่นบ่ เพราะว่ามันคือนาดินเหนียวมันอุ้มน้ำ มันอุ้มสารแร่ธาตุสารอาหารได้ดีกว่านาดินทรายแม่นบ่ นาดินทรายตัว K นี่ เฮาก็ใส่หลายแหน่ มันก็บ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้อง เฮาพิจารณาดูประมาณนี้แหละ ว่าแนวทางการใส่ปุ๋ยรอบแรกนี่เฮ็ดแนวใดมันจั่งได้ผลผลิตสูง ก็อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้อง แต่ปีนี้นี่ผมบ่ได้ใส่ไอ้สูตรที่ว่ามาดอก ปีนี้เนี่ยผมใส่ไอ้ ผมว่าจะใส่นะ แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้ใส่ ผมรอใส่ช่วงเดือนสิงหา ต้นเดือนสิงหาผมสิใส่ ผมซื้อมาไว้แล้วแหละ ข้าวก็ของผมก็หว่านเดือนมิถุนาเหมือนกัน หว่านเดือนมิถุนา วันที่ 12 มิถุนานั่นแหละ แต่อันนี้มันบ่แม่นนาผมเด้อ อันนี้นาคนอื่นผม แต่ผมมาถ่ายยกตัวอย่างให้ดู ไอ้ปีนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้ ข้าวรอบแรกนะ ผมจะใส่สูตรไอ้ 15 15 15 ผสมกับยูเรีย 4600 พี่น้อง 1 ต่อ 1 ผมสิใส่สูตรนี้พี่น้อง คือผมจะไม่ทิ้งสักตัวเลยนะ ไม่ว่าจะ NPK ผมไม่ทิ้งสักตัวเลย ผมจะติดทุกอัน แต่ว่าผมจะไปเพิ่มยูเรียแค่นั้นเอง เพิ่มตัวหน้า เพราะว่าไอ้ช่วงแรกๆ ของต้นข้าวก็เหมือนที่ผมบอก คือมันต้องการสร้างใบ สร้างลำต้น สร้างรากนะ แม่นบ่ คือมันสำคัญมากเลยช่วงนี้น่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เบิ่งความต้องการของต้นข้าวนะพี่น้อง ดูความต้องการของต้นข้าวเป็นหลัก ส่วนสูตรปุ๋ยน่ะ จะเอาตามผมก็ได้ หรือว่าจะเอานอกเหนือจากผมไปก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันสำคัญอยู่ที่หน้างาน อยู่ที่นาของเฮาพี่น้อง เฮาพิจารณาลองเบิ่ง แล้วก็พิจารณาไอ้ความต้องการของต้นข้าว ว่ามันควรจะต้องการตัวไหน แม่นบ่ ส่วนไอ้ช่วงรับรวงนี่ ตัวท้ายเราก็หนักหน่อย แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ มันเฮ็ดนามันบ่มีสูตรตายโตพี่น้อง พยายามปรับใช้เอา ถามมาผมก็สิตอบประมาณนี้แหละ เพื่อเป็นแนวทางกลางๆ ซื่อ ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง ลองเอาไปปรับใช้ดู โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน ส่ำนี่ล่ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว